สวัสดีค่ะ เอมเองค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AiMSERiART นะคะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มีเอมอยู่ในวิดีโอเนาะ <laughs> ปกติแล้วเอมจะทำแต่ Speed Paint นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เอมจะปรากฏตัวอยู่ในกล้องนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากทุกๆคนด้วยนะคะ มาก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะ ตุลาคมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรสำหรับนักวาดที่น่าสนใจกัน เอมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้มันมีอะไร แต่เอมก็คิดว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้เหมือนกันว่า หรืออาจจะเพิ่งเข้ามาในวงการนี้ แล้วแบบยังไม่รู้ว่าอีเวนต์ของประจำเดือนตุลานี้คืออะไรอะไรเงี้ย นั่นก็คือ inktober นั่นเองค่ะ พิว <laughs> inktober นั่นเอง หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว และหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก เอมก็อยากจะอธิบายก่อนว่า inktober คืออะไรนะคะ inktober เนี่ยมันก็คือกิจกรรมหนึ่งที่พัฒนาทักษะการวาดรูปในเดือนตุลาคม ที่บุกเบิกโดยเจค ปาร์เกอร์ ซึ่งเป็นนักวาดภาพประกอบชื่อดังในชาวอเมริกันนะคะ คือกิจกรรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2009 นานแล้วเนาะ 2009 คือเขาสร้างอันเนี้ยเขาสร้าง challenge อันเนี้ยขึ้นมาเพื่อตัวเขาเอง เขาอยากที่จะฝึกทักษะของเขาเองในการที่จะใช้หมึกของเขาเพื่อพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่ากิจกรรมนี้ก็ได้แพร่หลายไปทั่วโลก จนทำให้เป็นการจุดประกาย เป็นการกระตุ้นให้กับนักวาดอย่างเช่นเอม แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนบนโลกนี้ทำตาม challenge นี้เพื่อที่จะอยากพัฒนาทักษะของตัวเองเช่นกันจนมันกลายเป็นกระแสแฮชแท็กขึ้นมาก็คือ hashtag inktober ในโซเชียลมีเดียนะคะ ที่จะเห็นชัดเจนเลยก็คือใน IG นะสำหรับเอมคือรู้สึกว่าเอมเห็นว่า inktober จะค่อนข้าง active ใน IG มากกว่า แต่ก็จะมีทั้ง IG แล้วก็ Facebook อะไรเงี้ยแต่อาจจะมีที่อื่นด้วย ก็เอมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น2โซเชียลมีเดียที่ เอมแบบเล่นเล่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ลงโพสต์ของตัวเอง ไม่เคยทำครบ 31 วัน คือต้องมีขาดไปวัน 2 วัน หรือบางทีขาดไป 5 วันอะไรเงี้ยหรือบางทีขาดไปครึ่งหนึ่งเลย แต่มีปีที่แล้วปี 2019 เอมสามารถทำ challenge นี้ครบ 31 วันได้แล้วค่ะ ปีนี้ก็เลย challenge โดยการที่ เพิ่มความท้าทายขึ้นมาอีก ก็คือ อัดวิดีโอไปด้วย คือมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจระดับหนึ่งที่เราสามารถวาดรูปได้แล้ว 31 วันอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะท้าทายตัวเองว่า ถ้าเราวาดรูปไปด้วย 31 วันแล้วเราทำวิดีโอไปได้ด้วย มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ก็เลยทำออกเป็นคลิปนี้นะคะ ก็รอดูว่าคลิปนี้จะไปรอดถึงขนาดไหน อย่างที่ได้บอกเกริ่นไปแล้วว่า inktober คืออะไรเนาะ แล้วก็จะให้ดู process ในการ speed paint ของเอมของแค่วันแรกวันเดียวก่อน เซิร์ฟไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆของเอมเนี่ยอาจจะมีการรวมเป็น วาดรูป 2-3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยให้มารวมกันให้ดูมาพูดถึงกฎของ inktober ละกัน กฎของ inktober คือง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ มีแค่4ข้อนี้จำไว้4ข้อนี้นะ4ข้อ4ข้อหนึ่งเลยก็คือวาดรูปด้วยหมึกจะเป็นพู่กันหรือว่าจะเป็นปากกาก็ได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าด้นสดโดยการแบบวาดหมึกไปเลยนะ เราใช้ดินสอร่างก่อนก็ได้ มันคือขนาดเอ็มยังทำเหมือนกัน เอ็มก็ไม่มีความมั่นใจที่จะงานออกมาดี ถ้าเราด้นสดด้วยหมึกนะ เราก็ต้องมีการร่างภาพไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมา finishing เป็นหมึกอีกทีนึงแล้วเสร็จอันที่2ก็คือพอวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ย เราอย่าลืมโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือ Facebook ก็ตาม อย่าลืมนะ เพราะว่าเรากำลังเล่นแบบchallenge อันนี้อยู่ เราก็อยากให้คนเนี่ยได้เห็นผลงานของเราเนาะ แล้วก็3ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ hashtag inktober คือถ้าเราลงโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียของเราแล้วเนี่ย แล้วลืมที่จะ hashtag นะ ก็จะไม่มีใครเห็นภาพของเราอีก คือเราเล่น challenge อันเนี้ยกับทุกคนทั่วโลกนะ ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องใส่ hashtag อันนี้ลงไป เพราะจะได้ทำให้เป็นการให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นผลงานของเราเป็นการแลกเปลี่ยนว่าคนนี้มีแนวคิดยังไง คนนี้มีทักษะการใช้หมึกยังไง ใช้ลายเส้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะ และอันที่4เลยสำคัญที่สุด วาดทุกวัน วาดทุกวันสำคัญที่สุด แล้วเราจะวาดอะไรล่ะ เรามีหัวข้อหรือยัง เพราะว่าเราต้องเตรียมการก่อนใช่ไหม เราต้องมีแบบหัวข้อก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยแต่ละวันเราต้องวาดอะไร ไม่งั้นเรามานั่งคิดทุกวันทุกวันเนี่ยคือทำกันไม่ทันสักที <laughs> ไม่จบไม่จบแน่นอนอะไรเงี้ย ก็เลยก็คือแบบว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วม ทำ challenge อันนี้เนี่ย แล้วยังไม่รู้ว่าจะวาดรูปอะไรนะ ยังไม่รู้ว่าจะวาดหัวข้ออะไรดี ก็จริงๆแล้วในทุกๆปีเนี่ย ทาง Official Website หรือ Social Media ของ inktober เนี่ย เขาจะมี list หัวข้อมาให้ว่าในแต่ละวันน่ะว่าจะวาดอะไร ก็คือจะง่ายเลย คือเขาจะกำหนดมาให้อยู่แล้ว เราก็ไปใช้ list นั้นก็ได้นะ search หาคำนี้ search หาคำนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบ list ของเขา เราสามารถคิด list ขึ้นมาเองได้นะ หรือถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะกำหนด list ของเราเอง แต่เราอยากจะไปลองว่า artist ที่น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ เนี่ยชอบ แล้วเขาทำ list อันนี้ขึ้นมา เราก็สามารถไปร่วมเล่นกับเขาได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วหัวข้อของเอมล่ะ คือหัวข้ออันเนี้ยเอมได้ตั้งโพลเอาไว้ใน IG ของเอม คือตั้งไว้ว่าให้เลือกกันให้โหวตกันว่าปีเนี้ยจะให้เอมวาดอะไร เพราะจริงๆเอมนึกไม่ออกเลยว่าเอมจะวาดอะไร แล้วผลโหวตที่ได้ออกมาก็คือพ่อมด กับขนมไทย <laughs> คือไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้หัวข้อนี้มาแล้ว เอ็มก็ตั้งใจที่จะวาดมันออกมาให้ได้มากที่สุด ขนมไทยกับ พ่อมดเนาะ จะเป็นยังไงวะ น่าจะอร่อย <laughs> โอเค ก่อนที่จะเอ็มจะตัดภาพไปให้ทุกคนได้ดูที่เอ็มวาดวันแรกนะ INKTOBER วันแรกของเอ็ม เอ็มขอแนะนำก่อนว่า อุปกรณ์ที่เอ็มใช้มีอะไร แดงสมุดสเก็ตนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดไซส์ A5 นะ คือจริงๆแล้วว่าเราสามารถใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์นี้เหมือนเอมนะ คืออยากจะใช้ไซส์ที่เล็กกว่านี้ก็ได้ หรือว่าไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ส่วนอุปกรณ์ในการเขียนของเอมเนี่ย อย่างแรกเลยเอมใช้ดินสอกดไส้สีแดงในการร่างภาพขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ตัวกระดาษอะไม่เลอะเทอะ ต่อไป อุปกรณ์ในการตัดเส้นของเอ็มก็คืออันนี้ นี่ ก็คือเป็นปากกาตัดเส้นหัวที่มีหลายเบอร์นิดนึง ส่วนใหญ่เบอร์ที่เอ็มจะใช้ประจำเลยเนี่ยก็คือ 0.1 นะ 0.1 ค่อนข้างจะให้เส้นที่เล็กกำลังดี ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเนาะ <laughs> มันก็จะเล็กๆหน่อย มันค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดในงานได้เยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าบางจุดที่มันเล็กมากก็เอ็มก็จะใช้ 0.05 นะ แท่งนี้เอ็มใช้ปากกาพู่กัน มันก็จะแบบเป็นเส้นหัวพู่กันประมาณนี้ คือที่จริงอ่ะเอ็มเป็นคนชอบตัดเส้นด้วยปากกานี้นะ แต่ว่าพอได้ลองเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ <laughs> เอ็มวาดลงในสมุดสเก็ตอันเนี้ย คือเกิดความผิดพลาดกับการใช้มาก <laughs> ก็เลยต้องตัดสินใจว่ามาใช้อันนี้แทน แล้วเอาอันนี้มาเป็นในการถมสีเอา เพราะว่าหัวปากกามันค่อนข้างใหญ่ มันเลยแล้วเราไม่เคย แล้วอันเนี้ยมันเป็นแบบ กระดาษ200 แกรม ฉะนั้นเนี่ยมันความเขาเรียกว่าอะไรความหนาของมันก็มี แล้วก็ความขรุขระของมันก็มี แต่อันนี้ปากกานี้ไม่เคยใช้วาดกับกระดาษขรุขระเลย มันก็เลย <laughs> มีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยเอาอันนี้มาใช้ในการถมสีเป็นสีดำเอานะ แล้วก็ลืมบอกไปว่า โทนสีที่เอ็มใช้ในปีนี้คือขาวดำแล้วก็ทองนะคะ ปีนี้เอ็มอยากใช้สีทองเข้ามาด้วย และสีทองที่เอ็มใช้ก็คือสีอันนี้ เป็นสีอะคริลิกนะไม่ใช่หมึก แต่ว่าตอนแรกเอ็มจะเอาหมึกแล้วแหละตอนแรกจะใช้หมึกแล้ว แต่ว่าด้วยความว่าเห็นสีไหมสีมันต่างกันมากเลยพอเอ็มเอามาทดลองในการที่จะวาดดูลองลงสีดูสีนี้มันเข้มไปอะแล้วตอนเวลามันถ่ายรูปมันไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าใช้อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นอันเดียวที่เป็นสีนะ แต่มันก็ยังแบบเหมือนหมึกอะก็คือใช้แทนอันนี้แหละ <laughs> แต่แบบชอบอันนี้ ชอบสีนี้มากกว่าอะไรเงี้ย ลมมันก็จะดูเป็น metallic metallic นิดนึง พู่กันเองก็ใช้อันนี้ ที่จริงพู่กันใช้อะไรก็ได้นะ แต่พอดีว่าเอ็มหยิบอันนี้ได้ไหมก็เลยใช้อันนี้ ที่จริง อันนี้มันไม่ต้องใช้น้ำเลยด้วยซ้ำไม่ต้องผสมน้ำเลย สามารถจุ่มแล้วก็ใช้ได้เลยจุ่มแล้วก็ใช้ได้ แต่ว่ามีน้ำแค่นิดเดียวเป็นพอเพื่อให้การเกลี่ยสีมันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบใช้น้ำน้อยมาก อันนี้ก็หมดแล้วกับการ ใช้อุปกรณ์นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ speed paint ของเอ็มเลยละกัน inktober วันที่1ของเอ็มจะเป็น wizard กับน้องขนมไทยอะไร ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมถ้าเห็นดีๆนะ คือเอ็มใช้ปากกาเนี่ยปากกาเนี่ยปากกาเนี่ย เขียนไว้ก่อนแล้วเป็นยังไง เละหน้าน้องเบี้ยวเลย เดี๋ยวจับให้ดูว่าตอนที่แบบเนี่ยนะหน้าน้องเบี้ยวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะเอ็มจะเอา ภาพที่เอ็มสเก็ตมาแล้วอะเอามาเทียบกันกับภาพที่ finishing คือมันต่างกันมาก เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไร inktober วันที่1ของเอม พ่อมด กับน้องตะโก้ค่ะ <laughs> น้องตะโก้ค่ะ เอาจริงๆเนาะตะโก้เนี่ยเอ็มไม่เคยทานนะ หรือเป็นที่อาจจะเคยทานมานานแล้วอะแต่ว่า จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็เนื้อสัมผัสเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าตะโก้เนี่ยเป็นขนมไทยประมาณไหนนะ ตะโก้เนี่ยเป็นขนมไทยที่ใช้แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งถั่วเขียว มาผสมน้ำตาลและน้ำลอยดอกมะลิ มันก็เลยจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็หอมสดชื่น แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ยมากวนรวมกันให้มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มหนึบ แล้วก็เอา หัวกะทิเนี่ยหัวกะทิรสเค็มอะราดด้านบนของตะโก้อะไรอย่างเงี้ย เนื้อสัมผัสเนี่ยของอันนี้จากที่คนที่กินแล้วเขาบอกมาจากที่ไปอ่านข้อมูลมานะ คือเขาบอกว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะนุ่มนิ่มเหมือนกับวิปครีมพวกวิปครีมอะอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้กินไม่ได้ลองกินเลยแล้วก็ ถึงจะกินก็อาจจะไม่ได้จำไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวใครไม่รู้ว่าตะโก้เป็นยังไง จะโชว์ภาพให้ดูนะปึ้ง <laughs> นี่คือตะโก้นะ ด้วยความที่แบบว่ามันมีความนุ่มนิ่มเนาะจากการที่เอ็มหาข้อมูลมาจากรสสัมผัสที่มันมีทั้งหอมสดชื่น แล้วก็มีทั้งรสเค็มนิดๆมีความนุ่มหนึบอะไรเงี้ยแล้วด้วยรูปลักษณ์ของมันเนี่ยรูปลักษณ์ของมันเนี่ยมีความเป็นมินิมอลมากนะมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นมินิมอลมาก คือมันเป็นขนมที่สี่เหลี่ยมอะแล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่สองสีก็คือสีใบตองกับสีกะทิสีขาวอะไรเงี้ยเอ็มก็แบบมันดูมินิมอลดีอะเอ็มก็เลยวาดเอาตะโก้เนี่ยมาวาดในลักษณะ นึกถึงความมินิมอลอะมินิมอลสุดๆ คือมีความเรียบง่าย ตัว character ที่เอ็มวาดออกมาก็จะมีแบบขาวๆ คือผมก็ขาวอะไรเงี้ย คือจากที่ในที่เอ็มคิดนะคือแบบขาวหมด แล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นสีทอง สีทองเนี้ยก็คือแบบ เอ็มอยากให้เป็น represent ขนมไทยอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช้สีทอง ก็มีความดูมีความแบบนุ่มนวลแต่ก็ดูมีความแบบ แมนแมนอะไรเงี้ยมันคืออะไรก็เลยวาดออกมาให้มันดูแบบเป็นมินิมอลเรียบเรียบเนียบเนียบนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นภาพนี้ส่วน costume ที่เอ็มวาดให้ก็คือมันจะมีความผสมผสานกับชุดไทยแล้วก็ชุดของพ่อมดนะคะก็เอามาปรับให้มันดูเข้ากันดีว่าลองคิดไหนๆเราก็วาดขนมไทยแล้วก็เลยเอาชุดไทยเนี่ยมาเป็นเอามาเป็น costume ด้วยเลยก็ดีอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้ค่ะของ concept ในการที่เอ็มวาดน้องตะโก้ขึ้นมานะ <laughs> เอ็มขอเรียกน้องตะโก้แล้วกัน <laughs> ไม่เคยกินตะโก้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน เคยกินตะโก้แล้วมีเจ้าไหนที่อร่อยเนี่ยแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะเอ็มจะไปลองหากินดู <laughs> เพราะแบบไม่เคยกินก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปกินที่ไหนหรืออะไรยังไงดีอะไรเงี้ยก็แบบถ้าใครมีแนะนำก็บอกใต้คลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้เอ็มจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูไปดู speed paint ของเอ็มแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเค <laughs> กลับมาแล้วกลับมาเจอเอ็มกันท้ายคลิปนะคะ เป็นยังไงบ้างกับ INKTOBER ของเอ็มวันแรก <laughs> มีความผิดพลาดเยอะทีเดียวถ้าคนเห็นนะอย่างที่เอ็มบอกว่าเอ็มจะเอาอันนี้ให้ดูใช่ไหมอันนี้คือ finishing ของน้องตะโก้นะคะ ตืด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 ภาพซูมให้ดูนะคะว่ามันพลาดตรงไหนที่เอ็มใช้ปากกาเล่มนี้นะปากกาเล่มนี้เห็นไหม นี่คือสเก็ต นี่คือภาพจริงๆมันน่าเศร้า เอาจริงมันน่าเศร้ามากเลยแบบแต่มันทำให้เอ็มได้เรียนรู้นะว่าเออเอ็มไม่ควรใช้ปากกาเล่มนี้อะไรเงี้ยคือเอาจริงนี่คือความสนุกอย่างหนึ่งของการทำ INKTOBER คือมันไม่มีทาง perfect มันจะมีข้อผิดพลาดเสมอการที่เราได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการสร้างสรรค์งาน <laughs> ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นภาพแรกก็เป็นเหมือนภาพแรกมันก็คล้ายๆเหมือนภาพทดลองแหละมันไม่เคยดีหรอก <laughs> ก็เลยเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรรู้สึกสนุกมากกว่า เพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเราควรจะเรียนรู้กับปากกานี้ก่อนนะเราควรจะแบบฝึก warming up มือตัวเองก่อนนี่ไม่ warm เลยค่ะลงไปเลยค่ะลงไปเลยเลยเป็นยังไงแล้วเป็นแบบนั้นไปเลย <laughs> โอเคเอาละค่ะตอนนี้ก็จบคลิปแล้วของ inktober วันที่ 1 นะคะ เดี๋ยวจะมีต่อเรื่อยๆ วันที่ 2 วันที่ 3 จนถึงวันที่ 31 เลย ยังไงก็รอติดตามชมได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผลงานของเอ็มได้ที่ IG แล้วก็ Facebook นะคะ 2 ที่เลย คือสามารถไปดูรูปเต็มๆได้เลยในโซเชียลมีเดียนะคะ <laughs> แล้วมีอะไรแนะนำเอมหรือว่าคลิปนี้เป็นยังไงหรือมันเป็นคลิปแรกเอมอะเนาะมันก็ยังมีความเก้ๆกังๆอยู่มีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปได้เลยนะคะขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะแล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกัน <laughs>